หัตถทมิฬบทที่สี่สิบสี่ ผงสายปรอทเงิน ความคิดมิทันสิ้นสุดอักษรสีเงินสองแถวนั้นกลับพุ่งออกจากตัวพัด กลับกลายเป็นผงสีเงินกลุ่มหนึ่งโหมหอบใส่เซี่ยงคูทิว เหตุแปรเปลี่ยนคราวนี้เหนือความคาดหมายเซี่ยงคูทิวอย่างใหญ่หลวง คิดไม่ถึงฝ่ายตรงข้ามกลับใช้ผงสีเงินเหล่านั้นประทุษร้าย ด้วยสัญชาตญาณประจำตัวรีบถอยปราดมาทางด้านหลังแต่อย่างชักช้าก้าวหนึ่ง รู้สึกแสบเคืองในตาอย่างรุนแรงผงสีเงินโปรยปลายเข้าสู่ดวงตาเซี่ยงกูนทิว รสชาติครานี้เจ็บปวดรวดร้าวยิ่งน้ำตาถึงกับทะลักจากเบ้ามา อ้าเสียงแผดหัวเราะคุ้มคร่างลำพองพันเป่งจากปากหนอนตำราท่งเท้ง ความตื่นตระหนกของเซี่ยงกูนทิวใหญ่หลวงนักพยายามเบิกตาคืนแต่ม่านสายตากลับเลอะเลือนพร่ามัวไม่อาจเห็นภาพชัดตา เซี่ยงกูทิวทั้งร้อนรุ่มทั้งขุ่นแค้นขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าวว่า นอนตำราท่งเท้งท่านอำมหิตนักพลางโถมป่าเพียงต้นเสียงหัวเราะสะบัดกลาดฟาดฝ่ามือทั้งสองออกพลังฝ่ามือโหมหอบจนสะเก็ดศิลาปลิวคละคลุ้งแต่กลับจู่โจมอากาศธาตุ แววเสียงหัวเราะดังขึ้นจากทางซ้ายมือนอนตำราท่งเท้งกล่าวว่า เรื่องกูคนเที่ยวนี่เป็นเงินจั่วบัวซัวผงทรายปลอดเงิน ไว้ในครึ่งชั่วยามดวงตาท่านจะถูกทำร้ายบอดสนิทจากนั้นผงทรายแทรกซึมเข้ามาทางสายเลือด มีชีวิตท่านอย่างแช่มช้าทรมานฮ่า คลื่นเสียงประเดี๋ยวอยู่ทางซ้ายประเดี๋ยวด่างจากทางขวาโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งตลอดเวลา แสดงว่าเก่งๆเซี่ยกูทิวจู่โจมใส่มัน เซี่ยกูทิวพุ่งพ่านใจยิ่งร่างสั่นสะท้านอย่างไม่อาจข่มกั้น ผงทรายปรอทเงินเป็นอาวุธลับประจการหนึ่งของหนอนตำราทุ่งเท้ง จัดทำจากปรอทและแร่ธาตุหลายชนิดบดเป็นผงละเอียดอ่อน มีเพียงสามารถทำลายดวงตาผู้คนบอดสนิท เวลาพอนานเข้ายังแทรกซึมเข้าทางสายเลือดที่แก้วตาทำร้ายคนถึงแก่ชีวิต เซี่ยกูทิวทั้งแตกตื่นร้อนรุ่มทั้งขุ่นแค้นอาฆาตทั้งท้อแท้ทอดอะไร ความรู้สึกที่ได้รับครานี้สุดที่จะเสกสรรบรรยายจริงๆสำหรับกับเซี่ยกูทิวความตายกลับไม่น่าสะพรึงกลัวกระไร วันเวลาที่ผ่านมาตนเองนับว่าดิ้นรนอยู่ท่ามกลางความเป็นความตายตลอดเวลา แต่ตนเองเมื่อขึ้นถึงยอดเขาแปะเนียที่ตั้งนิกายโคไม้แดงปรากฏอยู่เบื้องหน้า กลับต้องเสียชีวิตทั้งที่มิทันพบผ่านบิดาคนนกทองล่าวิญญาณ ไหนเลยนอนตาหลับได้แววเสียงหนอนตำราท่งเท้งดังอีกว่าการที่นับถือท่านคงคิดไม่ถึงว่าจะเป็นเช่นนี้วันนี้กระมัง สำเนียงเปี่ยมแววหยันเหน็บแนมและลำพองพยอง เซี่ยกูทิวขบกรามครอดแต่ยังยืนสงบนิ่งไม่เคลื่อนไหว คำนวณจากซุ้มเสียงแสดงว่าฝ่ายตรงข้ามอยู่ห่างกว่าสามวาไม่อาจทำอย่างไรได้ อีกประการหากแม้เซี่ยกูทิวพุ่งพล่านดานเดือดโลหิตก็โคจรเร็วขึ้น ผงสายปรอทเงินจะแทรกซึมเข้ามาทางสายเลือดรวดเร็วกว่าเดิม หนอนตำราท่องเท้งอย่างโคกล่าวว่า โอ้แซ่เซี่ยกัวหากเจ้าไม่คิดมีชีวิตรอดเราก็สามารถบ่งบอกวิธีขจัดผงสายปลอดเงินแก่เจ้า เพียงแต่มีเงื่อนไขแลกเปลี่ยน เซี่ยกูทิวสูดลมหายใจลึกๆกล่าวว่า เงื่อนไขอันใดหรือ รวบรัดยิ่งขอเพียงเจ้าคุกเข่าลงที่เบื้องหน้าเราโขที่สามคราเท่านั้น กล้ามเนื้อบนใบหน้าเซี่ยกูทิวกระตุกเข้าหาอากาศแทบไม่สามารถสะกดข่มความพุ่งพล่านดานเดือดได้ รู้สึกว่าซุ้มเสียงของหนอนตำราเคลื่อนใกล้มาวาเศษทั้งไม่โยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งอีก แสดงว่ามันลำพองพยองจนลืมตน เซี่ยกูทิวเงยหน้าขึ้นกล่าวเสียงเนิบนาบว่า ตกลงท่านเข้ามาเถอะ แววเสียงหัวเราะแหลมเล็กบาหูกระซบโสดหนอนตำราทุ่งเท้งคล้ายขึ้นเข้าใกล้มาจริงๆเซี่ยกูทิวล่อแผ่พุ่งพลังใส่สองเท้าคิดหมายพุ่งปราดเข้าหา แต่แล้วยามนั้นแววเสียงชายเสื้อพระลมดังเขินปรากฏบุคคลที่สามสอดแทรกมาถึง ได้ยินซุ้มเสียงตวาดเสียงหนึ่งดังว่า เสียวหูจงกับรองผู้ตรวจการแซ่เสียวท่านลงมือโดยพระการหรือลืมโดยคำสั่งของกาจูประมุขนิกายแล้ว นั่นกลับเป็นซุ้มเสียงโกเล้งจื้อซึ่งดำรงตำแหน่งหูจงกำเช่นเช่นกับหนอนตำราท่งเท้ง เสียงกูทิวที่ส่งเสียงให้หนอนตำราท่งเท้งเข้ามาเพราะเพื่อสยบฝ่ายตรงข้าม คุกคามให้บ่งบอกวิธีขจัดผงสายปลอดเงินออกมา ยามนั้นมิรอรับฝากจบคายกระดิกกายไปยังทิศทางที่เกิดเสียงฝีเท้าของหนอนตำราทุ่งเท้งดังขึ้น เสียงตวาดของโกเล้งจื้อชะงักขาดหายแต่กลางขานพริบตานั้น เสียงกูทิวผ่านพุ่งสองแขนออกแววเสียงอุทานดังอย่างแตกตื่น กลับเป็นซุ้มเสียงหนอนตำราท่งเท้งเสียงฉาดดังหนักๆประสานกับเสียงครวญครางมือขวาเสียงกูทิวตะปบคว้าถูกวัตถุสิ่งหนึ่ง จากการสัมผัสถูกแสดงว่าเป็นหัวไหล่ผู้คนใต้อภรณ์ที่ห่อหุ้มเป็นหนังหุ้มกระดูกชั้นหนึ่ง เสียงกูทิวงงานพวกคำนึงคืน ส่วนสากของหนอนตำราทุ่งเท้งได้ผอมซูบจนหลงเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกหรือว่าความคิดมิทันสิ้นสุดแววเสียงหนอนตำราท่งเท้งหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่า ผู้แซ่เสียกัวเจ้าดีดลูกคิดรางแก้วได้ไม่เร็วน่าเสียดายที่เราล่วงรู้แผนการของเจ้าแต่แรกแล้ว เสี่ยกูทิวใจหายวูบจากความนี้แสดงว่าบุคคลที่ตกอยู่ในเงื้อมือตนเองหาใช่หนอนตำราท่งเท้ง หากแต่เป็นโกเล้งจื้อพอได้คิดกล่าวเสียงเย็นชาว่า หนอนตำราท่งเท้งหากท่านไม่บ่งบอกวิธีขจัดผงทรายปลอดเงินมาโกเล้งจื้อจะจบชีวิตในเงื้อมือข้าพเจ้า โกเล้งจื้อพอถูกสยบคราบกุมหาได้ขัดขืนดิ้นรนเซียงกูที่ก็ไม่ได้แผ่พุ่งพลังเพิ่มเติมกลับสลายพลังคืนมาหลายส่วน เซียงกูที่ไม่คิดปิดชีวิตโกเล้งจื้อเพียงคิดใช้ความปลอดภัยของมัน ข่มขู่คุกคามหนอนตำราท่งเท้งเท่านั้น มิคาดหนอนตำราท่งเท้งกล่าวเสียงเย็นชาว่า ผู้แซ่เสี่ยงกัวโกเล้งจื้อแม้ดำรงตำแหน่งหูจงกามเช่นเช่นกับเราแต่ความเป็นความตายของมัน อามีส่วนเกี่ยวข้องกับเราไม่อย่าว่าแต่เจ้าคิดใช้ความปลอดภัยของมันข่มขู่เราต่อให้เราถูกฆ่ากุมยังไม่ยอมสยบต่อเจ้า มาดหมายเราต้องจบชีวิตเจ้าก็ไม่อาจมีชีวิตรอดอย่างน้อยวงนักเลงภายหน้าจะเล่าขานว่าเทพหัตถมินอันกระเดืองเรื่องเลือกับเสียชีวิตในเงื้อมือเราใหญ่ไม่ใช่คู่ควรยิ่ง เสี่ยงกูทิวคิดไม่ถึงหนอนตำราท่งเท้งกลับกล่าววาจาเฮี้ยงนี้ออกมาต้องงานวูบหนึ่ง โกเล็กจื้อก็รู้สึกเหนือความคาดหมายกระชากเสียงว่า เสียวหู้จงกามคิดไม่ถึงการก่อนรองกับตาบอดถึงไม่ออกว่าถ้าเป็นตัวบัดซบไร้คุณธรรม หนอนตำราท่งเท้งหัวเราะฮ่ากล่าวว่า กามคุณธรรมมีราคาค่างวดสักกี่หุนนะ ขณะว่ากล่าวเสี่ยงกูทิวพันผ่อนคลายมือจากหัวไหล่โกเล้งจื้อไม่กล่าวอะไรแม้สักคำเดียว ดีดกายไปด้วยระดับความเร็วถึงที่สุด ร่างยามลอยอยู่กลางอากาศพันสะบัดฝ่ามือทั้งสองก็เกิดเป็นขุมกำลังอันปั่นป่วนราวมรสุมคุ้มคร่างกระแทกกระทั้นลงสู่ตำแหน่งที่บังเกิดเสียงหนอนตำราท่งเท้งดังขึ้น หลักวิชาที่ใช้กลับเป็นหัตถ์จอมฟาดเกี้ยวกราดดุดันหนอนตำราท่งเท้งไหนเลยคาดคิดว่า เสี่ยงกูที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยที่ตนเองถูกผงสายปลอดเงินทำร้ายทุ่มเทใช้ไม่ตายต่อวัน ยามกระทันหันคิดหลบเลี่ยงก็ไม่ทันโทษทีแล้ว เสียงแผดร้อนดังโหยหวนสะท้านหนอนตำราท่งเท้งปีโรเรียวไปสามวา ถูกกระแทกกลับกลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนจำแนกชมหน้าดั้งเดิมไม่ออก โกเล้งจื้อกับทอดถอนใจเบาๆกล่าวว่า เพราะเพื่อระบายความแค้นชั่ววูบกลับพาตัวเองสู่จุดอาบความตายท่านใหญ่ต้องทำเช่นนี้ เสี่ยงกูที่ปล่อยแขนสองแขนลงแนบตัวช้ำช้าสงบปากคำไม่กล่าวอะไรตนพอใช้เรี่ยวแรงแข่งขันผมรู้สึกดวงตาเจ็บแปรปราบ อย่างรุนแรงผมสายปลอดเงินคล้ายแทรกซึมเข้ามาตามสายเลือด โกเล่งจื้อกล่าวอีกว่า เสี่ยงกัวเสียวเฮียประภัยที่เราไม่อาจช่วยเหลือท่านได้เสี่ยงกุนที่รับฟังถึงตอนนี้แว่วเสียงชายเสื้อปะทะลมดังขึ้น แสดงว่าโกเล่งจื้อจากไปแล้วจิตใจเสี่ยงกุนที่มันเกิดรสชาติสุดบรรยาย สำหรับกับการที่ตนเองปิดชีวิตหนอนตำราทุ่งเท่งหาได้สมเสียใจไม่ เพียงไม่ทราบจะประสบวาระสุดท้ายอย่างไรสุดท้ายคำหนึ่งในใจ เป็นตายแล้วแต่ลิขิตยังคงฝากไว้กับวาสนาเถอะ ขบคิดถึงตอนนี้ความเจ็บปวดที่ดวงตาเพิ่มพูนทวีขึ้นในน้ำตาที่ไหลซึมออกมา กลับเจือปนสายเลือดอยู่บ้างเซี่ยงกูทิวพันขบกรามกรอดพึมพำว่า เซี่ยงกูทิวเอ๋ยดวงตาเจ้าแม้มองไม่เห็นภาพแล้วแต่ด้วยพลังฝีมือที่ฝึกปรือมาหรือไม่อาจทำลายล้างนิกายกล้วยไม้แดงจนราบเรียบพิฆาตฆ่าคนในนิกายให้สิ้นซาก ยามนั้นบังเกิดเพลิงอำมหิตลุกฮือโหมกูร้องเสียงเกรี้ยวกราดลอยตัวขึ้นทุ่มเทใช้วิชาเก้าเก้าเหินนภา พุ่งปราดไปยังนิกายกล้วยไม้แดงเบื้องหน้าเซี่ยงกูที่ตัดใจเด็ดเดี่ยวว่าก่อนที่ผงทรายปรอทเงินจะแทรกซึมเข้าทางสายเลือด ปิดชีวิตของตนเองต้องประหารประหารคนของนิกายกล้วยไม้แดงให้จงได้ ความเจ็บแปบปาบที่ดวงตายังคงเคี่ยวเข็นกัดกร่อนปรากฏน้ำตาและสายเลือด คล้าเคล้ากับหยาดเกลือบนใบหน้าแต่ทุกแต่ทว่าร่างกายเซี่ยงกูพินทิวยิ่งมายิ่งเร่งร้อนคล้ายสายลมหอบหนึ่ง เคลื่อนว่าไปเบื้องหน้าทันใดเสียงขวบของเกาทันสัญญาณแหวกฝ่าอากาศพันดัง ประสานกับเสียงอุทานอย่างแตกตื่นหลายคราในความคาดคำนวณของเซี่ยงกูทิวที่ตั้งนิกายกล้วยไม้แดง คงอยู่ห่างไม่ถึงร้อยวาเซี่ยงกูทิวตะเบงเสียงหัวเราะอย่างคุ้มคลั่งกล่าวว่า บริวารกล้วยไม้แดงรับฟังไว้เหล่าเซี่ยงกูทิวเร่งรุดมาตามนัดหมายแล้ว คลื่นเสียงสะท้อนสะท้านอยู่ทุกอณูของอากาศเกี้ยวกาดระคายสดยิง แววเสียงขวับขวับขวับเกาทันสัญญาณสามดอกถูกลมยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าในคราเดียว หรือนี่เป็นสัญญาณแจ้งเหตุด่วนการมาของเทพหัตถบินเซี่ยงกูทิวได้สร้างความปั่นป่วน แก่บริวารนิกายกล้วยไม้แดงประจำสำนักใหญ่ขึ้นมา จริงดังคาดหมายเซี่ยงกูทิวอยู่ห่างจากที่ตั้งนิกายกล้วยไม้แดงไม่กี่สิบวาเท่านั้น สีหน้าอันกราดเกรี้ยวมหิตอาถรรพ์การฆ่าฝันที่แผ่ทะลักจากร่างเซี่ยงกูทิวสร้างความประหวั่นพรั่นพรึง แก่เหล่าชายฉกรรจ์ที่รักษาการอยู่หน้าตึกอย่างยิ่งยวดยามนั้นแววเสียงเก่งกล้าวส่งราเสียงเดือกระทบโสต เอ้ยโกนเทียวท่านคิดหาที่ตายจริงๆยังไม่รีบหยุดไว้เหรอ เสียงกูคนเทียวสถานทั้งร่างหยุดยั้งชะงักอย่างกระทันหันซุ้มเสียงนี้คุ้นหูยิ่ง กลับเป็นเสียงของผู้วิเศษฟ้าดิน ยามกระทันหันเสียงกูเทียวตื่นเต้นสงสัยเหลือประมาณผู้วิเศษฟ้าดินไฉนปรากฏขึ้นบนยอดเขาแปะเนี่ยด้วย แววเสียงทางลมปราณของผู้วิเศษฟ้าดินดังว่า ร่านบรรลุถึงเร้งเกาหูมังกร ที่ล้อมรอบนิกายกล้วยไม้แดงแล้วบัดนี้สงบจิตใจไว้ผงทรายปลอดเงินแม้ไร้กาจ แต่ไม่น่าสะพรึงกลัวเราสามารถแนะนำวิธีรีดเร้นผงทรายปลอดเงินออกจากร่างท่านภายในหนึ่งชั่วยาม เอ่ยถึงตอนนี้ผ่านมาเกิดเสียงกู่สถานหูสองเสียงดังสอดขึ้น เคลื่อนว่ามาทางทิศทางด้านนี้อย่างเร่งร้อนเสียงกูที่พอฟังเสียงกูก็จำได้ออกว่าฝ่ายตรงข้าม มีพลังการฝึกปืนลึกล้ำยิ่งพร้อมกันนั้นยังมีวิชาตุ่มเบารวดเร็วนัก ดังนั้นหันกายไปร่างฝ่ามือขึ้นคุ้มครองร่างตะเตรียมรับการจู่โจม เสียงกู่พอเคลื่อนมาถึงข้างกายเสียงกูที่ก็ชะงักขาดหายส่งเสียงกล่าวว่า รองประมุขนิกายกล้วยไม้แดงฉายามานอุดรอสุภทักษิณได้รับคำสั่งมาต้อนรับ เสียงคุณที่พอฟังจดจำบอกว่าเป็นซุ้มเสียงของมารอุดร จิตใจถึงเขม็งตึงเครียดขึ้นแววเสียงอสุภทักษิณกล่าวขึ้น กาจูเราไม่มีเจตนาทำร้ายท่านในตอนนี้คิดไม่ถึงเสี่ยวหู้จงกามกลับกระทำการโดยพละการดังนั้นใช้เราสองคนมาต้อนรับเชื้อเชิญท่านเข้าไป เสี่ยงกูที่กล่าวเสียงเย็นชาว่าเชื้อเชิญเราเข้าไปหรือ ถูกต้องกาจูเราต้องการบ่งบอกสภาพความจริงต่อท่านประการหนึ่งให้ท่านประสบความเจ็บปวดรวดร้าวถูกเคี่ยวเข็ญกัดกร่อนจิตใจ มารอุดรกล่าวเสริมขึ้น บัดนี้พวกเราจะเข้าไปแล้วท่านคิดครามเปะปากเข้าตัวตึกเองหรือให้เราสอหาไม้เท้าสึกดาบจุกทั้งท่านเข้าไปเพิ่งขาดขามรอบบริเวณมันเกิดเสียงหัวเราะเย้ยหยันดังขึ้น เสียงหัวเราะย่อมเปล่งจากบริวารกล้วยไม้แดงในละแวกใกล้เคียง เสียงขุนทิวกบกรามแทบแหลกละเอียดพลันลืมตาขึ้น แก้วตาเสียงขุนทิวแดงฉานด้วยสายเลือดเปลือกนอกครอบคลุมด้วยสีเงินยวงอยู่ชั้นหนึ่ง เสียงขุนทิวตวาดว่า ข้าพเจ้าย่อมต้องเข้าไป แต่ต้องปิดชีวิตสองท่านก่อนจบขามสึกปราดเข้าหาแววเสียงแค่อย่างเย็นชากระทบโสดจากนั้นกำลังภายในอันแกร่งกล้าวรุนแรงสองขุมคล้ายขุนเขาถล่มทำนบทลาย กระแทกกระทันใส่มาจากซ้ายขวานี่กลับเป็นมารอุดรล่าสุบทักษิณ ผนึกกำลังจู่โจมออกคนละฝ่ามือเสี่ยงกูที่รู้สึกมีพลังภายในกดคุกคามจนอึดอัดแทบขาดใจตาย ดังนั้นสะบัดฝ่ามือทั้งสองออกอย่างเร่งร้อนกระบวนท่าที่ใช้เป็นท่ามือถล่มไทเก๊กในฝ่ามือปนศิลา กระแสพลังที่ทะลักหนุนเนื่องไปในสภาวะฝ่ามือกลับเป็น ลมป่าอ่อนโยนเหยียบที่อสุรดาราถ่ายทอดเข้าสู่ร่างตน โกรมเสียงระเบิดดังกึกก้องเสียงขุนทิวถูกกระแทกถอยไปสามก้าว รู้สึกใจสะท้านจนระลึกสมองรานอื้ออือสายตาตนมืดมิดมองไม่เห็นภาพบันได กอบกับใช้หนึ่งต้านรับสองจึงเสียเปรียบเล็กน้อยเสียงขุนทุกขุนแค้นยิ่งสืบทับไปเบื้องหน้าไขว้สลับสองมือก่อเกิดเป็นรูปกากบาท นี่เป็นท่วงท่าเริ่มต้นของวิชาหัตถ์จอมฟ้ามารอุดรอสุภทักษิณร้องพงอย่างเต็มตัวว่า อาจอมฟ้าแม้แต่จอมมารร้ายเยี่ยงมันสองก็ไม่มีความมั่นใจว่าสามารถต้านทานรับวิชาหัตถ์จอมฟ้าซึ่งเป็นไม้ตายประจำตัวของอสูรดาดาได้ พริบตานั้นสีหน้าทั้งสองปรากฏแววตื่นตระหนกอย่างไม่อาจข่มกลั้นน่าเสียดายที่เซี่ยงกูที่มองไม่เห็น ในยามนั้นเอง เซี่ยงกัวหุนเทียวท่านคิดพาตัวเองสู่จุดอับความตายจริงๆหรือ นั่นเป็นเสียงทางลมปราณของผู้วิเศษฟ้าดินเซี่ยงกูเทียวสถานขึ้นดุจอสนิบาตฟาดใส่ฉุกคิดถึงสภาพตนเองขึ้นมา ท่วงท่าเริ่มต้นของหัตถ์จอมฟ้าทำให้กระดูกกล้ามเนื้อทุกส่วนของตนเองเคลื่อนไหว เป็นเหตุให้ผงทรายปรอทเงินแผ่ซ่านกระจายออก